กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Brawl Stars และแน่นอน วันนี้ มา ก็บอกเลยว่าผมได้ทำการเล่น ดราโก้ เอ่อ ขึ้นพันถ้วยเรียบร้อย ซึ่งแน่นอนว่าก็ไม่ได้ยากอะไรนะ ก็คือ <laughs> มายืนนิ่งๆอ่ะ <laughs> รอให้แม่งฆ่ากันเองอ่ะ เออ เดี๋ยวก็ work เองแหละ <laughs> ดูดิ แบบที่หนึ่งรัวๆ <laughs> ที่หนึ่งรัวๆ อืม แหม เล่นมากี่ชั่วโมงวะเนี่ย ไหนดูสิ ประมาณ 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 เอ่อ ดราโก้ของผม คือเล่นตั้งแต่ หนึ่งชั่วโมง สามสิบเก้า นาทีนั่นเองนะครับ คุณผู้ชม แป๊บเดียวนะ ไม่เยอะไม่นาน ก็ขึ้น หนึ่งพัน ถ้วยได้แล้ว ซึ่งแน่นอนว่าในด้านการ อ่า เก็บคิวหรือว่าอะไรเนี่ย ก็ไม่ต้องไปพูดถึงนะ เพราะว่ามันทำไม่ค่อยได้หรอก เออ เพราะว่าผมเล่นเดี่ยวไง เน้นเก็บถ้วย อืม โอเค มาดูแมตช์สุดท้ายกันเลยดีกว่า แมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์ที่ผมขึ้น หนึ่งพัน ถ้วยนั่นเองนะครับ บอกเลยว่า อืม อื้อเลย <laughs> โอ้ กูภูมิใจตัวเองว่ะ <laughs> วิธีการเล่นก็ไม่ได้ยากอะไรนะ แรกๆเนี่ยผมก็จะมายืนนิ่งธรรมดาเลยนะ คุณผู้ชม ไม่มีอะไรเลย แบบง่ายๆเลยนะครับ วิธีการเล่น แค่รอให้พวกมันฆ่ากันตายเอง อืม แล้วก็ที่มันได้เปรียบตรงนึงเนี่ยก็คือมันมี อ่า หุ่นยนต์นั่นเองนะครับ ที่จะทำให้พวกมันเนี่ยเล่นยากขึ้นนั่นเองนะครับ เออ นี่แหละคือจุดดีของด่านซูเปอร์ซันน่าแบบเดี่ยวนั่นเองนะ พอมันมีแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ตัวผมที่อยู่ในพุ่มเนี่ย ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าไอ้ไหนแม่งเดินโง่ๆมาเนี่ย ตึ้มตึ้มตึ้มได้เลยนะ ที่บอกว่าตึ้มตึ้มตึ้มเนี่ย มันจะมีการโจมตีที่ต้องเว้นระยะประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับ ของตัวของดราโก้นั่นเองนะครับ damage มันจะแรงมากนั่นเองนะ ในกรณีที่เราเล็งไปที่ อ่า จุด เอ่อ จุด เขาเรียกว่าอะไรอะ จุดกึ่งอะ กึ่งสุดท้ายอะ เออ สุด สุด สุดการโจมตีอะ เออ นั่นแหละ มันจะทำให้ damage ของเราเนี่ยสูงมากนั่นเองนะ เรียกได้เลยว่า โอ้โห ถ้าโดนจังๆเนี่ย ผมบอกเลยว่า อื้อหือ หน้าไหนก็มาเฮ้อะ กูได้หมดทุกตัวแหละ <laughs> โอเค จนเหลือสี่ สี่คนน่ะคุณผู้ชม คิดดูดิ ผมแบบไม่ ไม่ได้บวกเลยนะ เหลือ เหลือแค่สี่คนแล้วเนี่ย อันนี้คือผมได้ถ้วยแล้วนะ ได้ถ้วยแล้วก็บวกกับถ้วยพิเศษอีกที่เราได้มา ก็เรียกได้เลยว่าคุ้มค่า อย่างน้อยก็เก้า เก้าแต้มอ่ะ เออ นี่ ปั๊บ ปั๊บ เรียบร้อยแตก ปั๊บ ปั๊บ อืม เกือบตาย วิ่งครับ ผมเกือบตายเหมือนกัน โอเค ฮิวก่อนนะ ฮิวก่อน กดอุปกรณ์เสริม <laughs> โคตรจังหวะโคตรดี เป็นไง โอเคครับคุณผู้ชมเป็นไง ก็ไม่แย่นะ เออ พันถ้วยแบบมีสไตล์ ก็แบบว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายประมาณหนึ่ง แต่ว่าข้อเสียเนี่ยที่ผมไม่ชอบก็คือโมเดลของมันนั่นเองนะ ก็คือเวลาที่มันเดินน่ะ แม่งมึงทำสมจริงเกินไปอ่ะ <laughs> ทำให้แบบเดินเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เดินหลังแอ่นเนี่ย แม่งกูโคตรรำคาญเลยไอ้สัส ไม่เท่เลย <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านั่นเองนะครับผม พันถ้วยอีกหนึ่งตัวนะ